สวัสดีครับ งานเปลี่ยนจอ iPhone X วันนี้นะครับ พอดีดูแล้วน็อตน็อตก้นนะครับสองตัวเกียวหวานหมดเลยนะครับ กลัวงานลูกค้าเละด้วยนะครับ มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ งัดออกด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ พองัดด้านบนแล้วก็ลูดลูดลงมาครับ แล้วก็ถอดถอดได้นะครับ แล้วเวลาใส่หน้าจอใหม่กลับไปก็ใส่ข้างล่างก่อนนะครับ ดันให้มันเข้า น็อตสองตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มันสนิทกับขอบล่าง แล้วค่อยๆไล่ไปกดด้านบนนะครับ ให้ด้านบนลงล็อกนะครับ เนี่ยครับ หลังจากเราซ่อมจอแล้วนะครับ ขอบเขิบก็ สนิทเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ เอาเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ให้มัน ให้มันเข้าล็อกนะครับ แล้วก็ค่อยๆกดด้านบนเป็น ครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นเป็น เป็นล็อกสุดท้ายนะครับ เนี่ยครับ ลองทำดูนะครับ